หลามบอน ทุกคนลองไปเฮ็ดคือบ่าวเตยเฮ็ดเลยเนาะจะแซ่บขนาด
หนังมันเด้งๆเลย
เอาสบายดี เอฟ ซี เมื่อทุกคนบ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะ มื้อนี้บ่าวเตยสิพาทุกคนมาเฮ็ดนี่หลามบอน อ้อหลามบอนเนาะทุกคน ก่อนอื่นเบิดเฮาก็เอาอันหลามบอนนี่เอาบอนนี่เป็นหนึ่งก่อนทุกคน นี่เนาะเฮาเอาบอนเฮาใส่หวดหนึ่งข้าวเฮาละ เป็นหยังจึงว่าเฮาต้องเอามานึ่งเนาะเพราะว่า เฮานึ่งบอนก่อนแล้วเฮาจะมาตำแล้วก็ค่อยเอาไปใส่หม้อเนาะทุกคนเพราะว่าสูตรนี้มันเจ๊ได้แซ่บเนาะ เอาจังหน่อยเอามาเบิ่งนะเนาะขั้นตอนการเฮ็ด ตอนนี้เฮานึ่งบอนก่อน นี่เนาะทุกคนหลังจากเฮานึ่งสุกแล้วเฮามาตำ มาตำมันก่อน เอามาตำให้มัน มุนก่อนเนาะทุกคนแล้วเอาไปใส่หม้อเลย หลังจากเฮาตำบอนแล้วตอนนี้เฮามาเบิ่งเนาะ เฮาจะไปต้มหนังยำแล้วก็กับสะคานนะ จะเป็นไหมเนาะ แล้วมาแคนเฮามาต้มเครื่องมันไว้เลย อืมเฮาต้มให้หนังมันเปื่อยก่อนเนาะแล้วเฮาค่อยเอาบอนลงไปนี่เนาะทุกคนหลังจากเฮาต้ม หนังแล้วก็สะคานหยังน้ำฟดหนังเปื่อยแล้วเฮาก็เลยเอาบอนลงไป แหม ลงไปแล้วคนเอาบาดนี้ บาดนี้เฮาจะต้มเคี่ยวให้จนน้ำแห้งเนาะทุกคน เพราะว่าเครื่องปรุงมันก็มีแต่เกลือกับแป้งนัวเนาะทุกคน ตอนนี้เราจะต้มแล้วก็เคี่ยวค่อยๆเคี่ยวให้น้ำมันแห้งเนาะ แหน่ลามบอน ทุกคนลองไปเฮ็ดคือบ่าวเตยเฮ็ดเลยเนาะจะแซ่บขนาดแบบนี้นี่เนาะทุกคนหลังจากเราออมบอนมามันแห้งไว้แล้วเราก็ใส่ผักหอมไปเลย อืม น่ากินเลยทุกคน <laughs> หอมๆเลยลามบอนเฮา นี่เนาะ ลามบอน เอาเอาไปกินเลยไป
เอากราบทักทายสบายดี เอฟ ซี เมื่อทุกคนบ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะ มื้อนี้ เฮามากินหลามบอนเนี่ยเนาะ ก่อนนี้ได้กินหลามบอนบ่แม่นง่ายโอ้ต้องเฮ็ดหลายขั้นตอน นี่หนังเฮาเปื่อยๆเลยทุกคนนี่ เด้งๆเลย ให้เบิ่งรสเด้งๆไว้เลย <laughs> อืมบ่เตยว่าเสียนี่มันแห้งแล้วก็ มันสิยางบ่เตยเห็นมีน้ำน้อยนึง เอามาทุกคนแกข้าวหน้าบ่าวเตย <laughs> อืม มันนี่กินกับกับแกงเห็ดเห็ดอีกนี่แกงเห็ด จะเป็นเห็ดหูหนูแล้วก็ผักรวม เอามาทุกคน อืม คำเขา อืม หนังมันเด้งๆเลย นี่ทุกคนหูบอนี่แม่นยังเนี่ยแม่นใหม่เนาะเป็นสังขารเฮากินได้ มันจะออกรสชาติเผ็ดแล้วก็หืนไว้ อืม อืม รสชาติเผ็ดแล้วก็หืนไว้เนาะ สังขารนั้น อ่า อ่าบัดเตยคุยเอาก่อน อืม เอาคำใหญ่ๆ อืม อืม คักขนาดบ้าง ดนล่ะบ่ได้กินทุกคน นี่เนาะนะ คำใหญ่ๆกับหนัง หนังเปื่อยๆเนาะ อืม ตก อืม อืม แกงเห็ดอ่ะ มันมีผักคะ ผักละนะ ผักเมน นี่ตอน หนัง อืม อืม ขอบขอบขอบ ข้าวเราล้ามใส่บางใหม่ก็แซ่บลามบอนเนี่ยโอ้อยู่ป่ายังล้ามใส่บางใหม่เนาะทุกคนนะ ความแซ่บบ่อยากให้ว่าเลย นะ อืม อืมแกงเห็ดก็คักขนาด อืม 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 คันคนมักอะเอาลูกโดดกลับอีกอะคักขนาด อืม บวงอะ มันสะใจเลย อาหารบ้านๆแบบนี้เราสามารถหากินได้ตามธรรมชาติหรือว่า ข้างเรือนก็ได้เนาะถ้าว่าเรือนเราอยู่ใกล้กับทุ่งนาบ่หรือว่าน้ำห้วยน้ำหองหยัง เราสามารถซอกกินแบบอาหารธรรมชาติได้สบายเลยทุกคน เอา เอฟ ซี ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ